ร้อยเรียงเคียงรักบทที่หก รินวันหยุดนี้กลับบ้านหรือเปล่าลูก เสียงพูดอ่อนหวานดังมาตามสาย มีอะไรเหรอคะแม่ หญิงสาวถามกลับไป เพราะว่าอาทิตย์นี้เธอมีนัดที่จะไปลงเสียงอ่านสารคดีให้กับธนาคารของรัฐแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นงานพิเศษที่เธอทำมาเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับตัวเอง เพราะภาระที่เธอต้องแบกรับนั้นไม่ใช่เรื่องน้อย ตั้งแต่พ่อเสียชีวิตไปตอนที่เธอเพิ่งทำงานได้สองปี ภาระเรื่องค่าเล่าเรียนของน้องทั้งสองคน คืออินทิรา และทิชากรต้องมาตกอยู่ที่เธอเพียงคนเดียว เธอจึงต้องหางานทำเพิ่มอีกหลายที่ ด้วยการรับเขียนสคริปต์ เขียนสารคดี และลงเสียง รวมทั้งการเป็น organizer รับจัดงานคอนเสิร์ตต่างๆอีกด้วย เรียกได้ว่างานไหนที่สุจริต และให้รายได้งาม ลดารินทำหมด หนึ่งอาทิตย์มีเจ็ดวัน เธอทำงานทั้งเจ็ดวัน เพิ่งจะมีวันหยุดวันอาทิตย์กับเขาก็เมื่อปีที่แล้วนี้เอง เพราะว่าน้องสาวคืออินทิรานั้นเรียนจบ และได้เข้าทำงานที่หน่วยงานราชการแห่งหนึ่ง นั่นทำให้ภาระของลดารินได้รับการบรรเทาลงบ้างนิดหน่อย แต่ถึงอย่างนั้นรายได้ของข้าราชการระดับสามอย่างอินทิราก็ยังไม่มากพอ ลดารินจึงต้องรับผิดชอบเงินใช้จ่ายส่วนตัวของแม่ รวมถึงค่าเล่าเรียนของทิชากรอยู่ ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายในบ้านนั้น อินทิราช่วยแบ่งภาระไป เออ แม่อยากให้หนูมาหาแม่ที่บ้านหน่อยนะลูก ให้รินไปลงเสียงสารคดีก่อนได้ไหมแม่ เดี๋ยวค่ำๆรินค่อยแวะไปหานะ เอ่อ ถ้าอย่างนั้นไม่ต้องมาก็ได้ลูก โอนเงินเข้าบัญชีแม่ก็ได้ รินจะได้ไม่ต้องนั่งรถให้เหนื่อยไงลูก รินเพิ่งโอนให้แม่ไปเมื่อต้นเดือนนี้เองนะ นี่แม่ใช้หมดแล้วเหรอ หญิงสาวตกใจไม่น้อย ที่เดือนนี้เงินค่าใช้จ่ายของแม่หมดไปอย่างรวดเร็ว ทั้งๆที่เพิ่งจะผ่านต้นเดือนมาได้แค่สองอาทิตย์ และเงินที่เธอโอนให้แม่นั้นหลักหมื่นทีเดียว กว่าทิชาต้องใช้มากนี่ลูก รินก็รู้ น้องต้องใช้เงินซื้ออุปกรณ์การเรียนหลายอย่าง ทิชาใช้เรื่องเรียนแน่นะแม่ ไม่ใช่เอาไปเที่ยวกับเพื่อนจนหมดนะลดารินชักรู้สึกว่าแม่ตามใจน้องชายมากจนเกินไป ในเมื่อเรื่องเงินค่าใช้จ่ายของน้อง เธอก็ให้กับเจ้าตัวไว้ส่วนหนึ่งแล้ว แต่รายนั้นก็ไม่เคยใช้จนครบเดือนเลยสักครั้ง มักจะขออ้อนจากแม่เพิ่มเสมอ หรือไม่ก็ไปขอจากอินทิรา น่าริน อย่าบ่นน้องเลยลูก เราก็มีกันแค่สี่คนแม่ลูกนะ ถ้าไม่พึ่งริน แล้วแม่จะหันหน้าไปพึ่งใครล่ะลูก คุณลัดดาพูดเสียงเศร้า ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเสร็จธุระแล้วรินจะไปหาแม่นะ ลดารินบอกก่อนจะวางสาย ถึงจะรู้สึกไม่ดี ในเรื่องที่แม่ตามใจลูกชายคนเดียวอย่างทิชากรมากเกินไป แต่เธอไม่อยากให้แม่ ต้องมานั่งกังวลใจเรื่องนี้ เธออยากให้แม่สบายใจที่สุด และในฐานะของคนเป็นลูกก็ต้องตอบแทนบุญคุณของพ่อกับแม่อยู่แล้ว แต่ในเมื่อไม่มีพ่อเหลือแต่แม่ ดังนั้นเธอจึงตั้งใจว่าจะดูแลท่านให้สุขกายสบายใจเท่าที่จะทำได้ เพราะรู้ดีว่าแม่ เคยเป็นแต่แม่บ้านโดยมีสามีรับผิดชอบทุกอย่าง ครั้นพอสามีจากไป แม่เลยเคว้งไม่มีที่พึ่ง ยังดีที่ลดารินนั้นเข้มแข็ง และเป็นหลักให้กับครอบครัวแทนพ่อได้ ครอบครัวของเธอจึงสามารถอยู่ด้วยกันมาตลอดรอดฝั่งอย่างทุกวันนี้ เพราะภาระที่ลดารินต้องแบกรับอย่างเช่นทุกวันนี้ ถึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เธอไม่ยอมที่จะตกลงรับปากแต่งงานกับอนนท์ ทั้งที่เขาเพียรพยายามขอมาหลายครั้ง ลดารินไม่รู้ว่าชายหนุ่มจะรับได้แค่ไหนกับภาระที่เธอต้องรับผิดชอบ หากเธอแต่งงานกับเขาไป เธอยังคงต้องดูแลทั้งแม่และน้องเหมือนเดิม แล้วอนนท์จะรับได้หรือ เธอเคยได้ยินใครๆเขาพูดกันว่า หากคิดจะดื่มนมวัวสักแก้ว ไม่จำเป็นที่เราจะต้องเลี้ยงวัวทั้งฝูง เปรียบไปก็เหมือนเธอและครอบครัวนั่นเอง ถ้าใครสักคนจะรักและคิดจะแต่งงานกับเธอ ใครคนนั้นคงไม่ยินดีนักหรอก ที่จะต้องมาดูแลอีกสามชีวิต ลดารินมาถึงบ้านในเวลาเกือบสองทุ่ม บ้านหลังนี้อยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งแถบชานเมือง ซึ่งพ่อของเธอได้ซื้อเอาไว้ ตั้งแต่พวกเธอยังเป็นเด็ก ครั้นพอถึงวัยทำงาน ซึ่งเป็นงานที่ไม่มีเวลาเลิกแน่นอน การที่จะต้องเดินทางกลับบ้านในแถบชานเมือง จึงเป็นเรื่องไม่สะดวกนัก ลดารินตัดสินใจเช่าอพาร์ตเมนต์ใกล้ที่ทำงาน และถ้าหากไม่มีงานพิเศษในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ เธอจะกลับมาอยู่บ้าน ในขณะที่หญิงสาวก้าวเท้าลงจากแท็กซี่ ก็มีรถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งแล่นปราดมาจอดข้างๆ คนขี่และคนซ้อนท้ายแต่งกายด้วยชุดนักเรียนช่าง มองแวบเดียวแล้วดารินจำได้ทันที ว่าเป็นทิชากรน้องชายเธอนั่นเอง ไปไหนมา กลับค่ำเชียวนะทิชา ก็ไปเรียนนะสิ ถามแปลก อีกฝ่ายตอบเหมือนไม่ค่อยเต็มใจนัก เพราะอยู่ในวัยรุ่นคึกคะนอง การที่จะมีพี่สาวมาสอบถามถึงเรื่องส่วนตัว ย่อมเป็นสิ่งที่ไม่ชอบใจนัก เพราะทิชากรคิดว่าเขาโตพอที่จะรับผิดชอบชีวิตตัวเองได้แล้ว ไม่จำเป็นต้องมาคอยตอบคำถาม หรือว่ารายงานตัวกับพี่สาว เหมือนเมื่อตอนเป็นเด็กอีก พูดจากับพี่ให้มันดีหน่อยนะทิชา อย่าก้าวร้าวนัก ลดารินชักเริ่มมีน้ำโหกับท่าทางแข็งกระด้าง ไม่อ่อนน้อมของน้องชาย เห็นเป็นเด็กตัวเล็กๆร้องไห้โยเยตามพี่อยู่ไม่นานนี้แท้ๆ ไม่ทันไร พอเริ่มโตเป็นหนุ่ม ออกอาการเกเรก้าวร้าวซะแล้ว ก้าวร้าวที่ไหน ผมก็ตอบตามที่พี่ถามนี่ ทิชากรไม่สนใจพี่สาว รีบเดินเข้าบ้านไปทันที ปล่อยให้เพื่อนนั่งรออยู่ที่รถมอเตอร์ไซค์นั่นเอง อ้าว แล้วนั่นไม่คิดจะชวนเพื่อนเข้าบ้านก่อนหรือไง หญิงสาวตะโกนตามหลังน้องชายที่เดินลิ่วๆเข้าบ้านไปแล้ว ก่อนจะหันมามองเด็กหนุ่ม เพื่อนสนิทของน้องชาย แล้วเอ่ยชวนเขาเข้าบ้าน แต่อีกฝ่ายส่ายหน้าปฏิเสธ ไม่เป็นไรพี่ เดี๋ยวพวกผมก็จะออกกันไปอีก ผมรอตรงนี้ดีแล้วครับ พอได้ฟังว่าน้องชายตัวดีที่เพิ่งกลับมาถึงบ้านกำลังจะคิดออกไปกับเพื่อนอีก ลดารินก็อารมณ์โมโหพุ่งปรี๊ด มีอย่างที่ไหน เพิ่งกลับมาถึงบ้านแท้ๆยังคิดจะไปข้างนอกอีก แล้วแบบนี้จะกลับกี่โมงกี่ยามกันแน่ นี่คงไม่พ้นไปนอนบ้านเพื่อน แล้วก็ทำให้แม่เป็นห่วงจะนอนไม่หลับอีกเหมือนเคย ทิชา เธอมาพูดกับพี่ก่อนนะ นี่จะออกไปไหนอีก ลดารินเดินตามน้องเข้ามาทันที เมื่อเข้ามาถึงในบ้าน ก็เห็นว่าเจ้าน้องชายตัวดี เพิ่งจะผละจากอ้อมกอดของแม่ ดูเท่านี้ก็รู้แล้ว ว่าอีกฝ่ายเพิ่งจะประจบเอาใจ เพื่ออ้อนขออะไรสักอย่างอย่างแน่นอน แล้วก็คงไม่พ้นขอเงิน เอะอะอะไรกันลิน ลัดดาเอ่ยถามบุตรสาวคนโต ที่ตะโกนเสียงดังโหวกเวกก่อนตัวจะมาถึงเสียอีก ส่วนทิชากรก็เดินสวนกับพี่สาวที่หน้าประตูห้องรับแขกพอดี หญิงสาวจึงคว้าแขนน้องชาย ให้หยุดมาคุยกันก่อน เอา แล้วนั่นยื้อยุดอะไรกันล่ะลูก แม่เห็นอาการยื้อยุดระหว่างสองพี่น้องรีบเดินมาห้ามทับ เพราะฝ่ายพี่สาวออกแรงดึงน้องเต็มที่ ส่วนน้องชายก็พยายามสะบัดแขนให้พ้นจากการเกาะกลุ่ม ก็ทิชาน่ะแม่ เพิ่งจะมาถึงแท้ๆจะออกไปข้างนอกอีกแล้ว นี่คงไม่พ้นออกไปเที่ยวกับเพื่อน พี่อย่ามากล่าวหากันนะ ปล่อยผมเดี๋ยวนี้ ทิชากรจ้องหน้าพี่สาวหมายจะให้อีกฝ่ายปล่อยแขนเขา ก็เลยไม่จริงล่ะ นี่คงจะอ้อนขอเงินแม่ได้แล้วสิ ทำตัวให้มันดีหน่อยนะ ตั้งใจเรียนไม่ใช่เอาแต่เที่ยวเตร่แบบนี้ ลดารินบ่นน้องชาย อีกฝ่ายเลยทำหน้าเบ้ใส่ ผมจำได้ว่าแม่ชื่อลัดดา ไม่ได้ชื่อลดารินสักหน่อย ปล่อยผมได้ละ ทิชากรสะบัดแขนเต็มแรง เป็นผลให้พี่สาวเสียหลักเกือบจะล้ม จึงต้องปล่อยแขนเขาในที่สุด แล้วเด็กหนุ่มก็ก้าวยาวๆออกจากบ้านไปทันที พอดีกับที่แม่เดินมาถึงตัวลดาริน อะไรกันลูก น้องบอกแม่ว่าจะไปทำรายงานที่บ้านเพื่อน รินก็อย่าไปว่าน้องเลย แม่ก็อย่างนี้ทุกทีตามใจทิชามากเกินไป ดูก็รู้แล้วว่าจะออกไปเที่ยวมากกว่าไปทำรายงาน หญิงสาวรู้สึกงอนแม่เหมือนกัน ที่ตามใจแล้วก็เชื่อคำพูดของทิชากรทุกคำ เธอน่าลูก อย่าไปตั้งแง่กับน้องนักเลย น้องเป็นผู้ชาย จะให้อยู่ติดบ้านเหมือนรินกับอินได้ยังไง ไม่ใช่นะแม่ ถ้าแม่ตามใจทิชาแบบนี้อีกหน่อยมันจะเรียนไม่จบ รินคิดมากเกินไปแล้ว มานี่เถอะลูก มาตั้งโต๊ะกินข้าวกันดีกว่า เดี๋ยวอินกลับมาจะได้กินข้าวพร้อมกัน ลัดดาเข้ามาโอบลูกสาวคนโตให้เดินเข้าห้องครัวไปด้วยกัน ทั้งที่ยังงอนแม่อยู่ ทารดารินก็เดินตามแม่เข้าครัว และช่วยหยิบจับนั่นนี่เตรียมโต๊ะอาหารแต่โดยดี ครู่หนึ่งก็ได้ยินเสียงรถแล่นมาจอดที่หน้าบ้าน อินทิรานั่นเองที่เพิ่งกลับจากทำงาน และเมื่ออีกฝ่ายเดินเข้ามาถึงห้องครัวก็ยิ้มหน้าบานทีเดียว ที่ได้เห็นว่าพี่สาวกลับมาบ้าน เพราะคืนนี้เธอจะได้นอนคุยกับพี่สาวให้หายคิดถึง วันรุ่งขึ้นลดารินมาถึงออฟฟิศในเวลาเกือบสิบโมง ซึ่งก็ฉิวเฉียดเวลาเข้าประชุมทีเดียวนภิษพอเห็นว่าหัวหน้ามาถึงก็รีบเดินเข้ามารายงานทันที พี่รินรีบเข้าห้องประชุมเหอะ เนี่ยยายปาจารีเข้าไปคุยนอกรอบกับเจ้านายแล้ว เดี๋ยวแม่จะมีเรื่องมาใส่ความเราอีกอ่ะ พูดพร้อมกับดันหลังและดารินให้เข้าห้องประชุมไปก่อน เพราะว่าตัวเองจะต้องไปตามพนักงานคนอื่นๆให้เข้าประชุม เมื่อลดารินเดินเข้าไปถึงห้องประชุม ก็เห็นว่าปาจารีกำลังยื่นหน้าเข้าไปพูดคุยใกล้ชิด กับคุณชาคอนประธานบริษัทอย่างสนิทสนม เจ้าหล่อนหัวร่อต่อกระซิก ราวกับว่าเรื่องที่คุยนั้นน่าขบขันเหลือเกิน ลดารินไม่รู้ว่าทั้งคู่คุยอะไรกัน แต่ที่แน่ๆที่เธอรู้ก็คือ กริยาท่าทางของปาจารีนั้นไม่เหมาะสมเอาซะเลย ท่าทางทั้งคู่คุยกัน เหมือนกับโลกนี้มีแค่เขาสองคน ขนาดเธอเดินเข้ามาในห้อง ทั้งคู่ยังไม่หันมามองเธอเลย หญิงสาวจึงต้องส่งเสียงกระแอมเป็นสัญญาณบอกว่า ตอนนี้มีคนที่สามเข้ามาในห้องแล้ว สวัสดีค่ะคุณชาคอน ลดารินเอ่ยทักทายประธานบริษัท เรดิโอ เอฟ เอ็ม อีกฝ่ายจึงหยุดการสนทนากับปาจารี แล้วหันมามองเธอ อ้าวรินนั่งก่อนสิ นี่ผมกำลังคุยกับปา เรื่องสปอนเซอร์สนับสนุนคอนเสิร์ตเราปลายเดือนนี้น่ะ ค่ะ วันนี้รินก็เตรียมมาสรุปงานกับเจ้านายเรื่องนี้แหละ ลดารินกล่าวพร้อมกับเลื่อนเก้าอี้ฝั่งตรงข้ามปาจารี สวัสดีค่ะพี่ริน หัวหน้าฝ่ายขายคนสวยหันมาทักทายพร้อมส่งยิ้มตามมารยาทมาให้ สวัสดีค่ะน้องปา ลดารินทักทายกลับไป พอดีกับที่พนักงานคนอื่นๆเริ่มทยอยเข้าห้องประชุม เธอจึงไม่ได้พูดอะไรกับปาจรีมากไปกว่านั้น อ้อมหรืออุรวดี ผู้จัดการคลื่นนั่งติดกับชาคอนฝั่งหนึ่ง ส่วนนภิษ ปัด และทีมงานฝ่ายอื่นๆก็นั่งถัดๆกันไป ลดารินรายงานความคืบหน้าถึงเรื่องของสปอตโปรโมทงานคอนเสิร์ตที่เพิ่งลงเสียงเตรียมจะ on air แต่ต้องรอรายชื่อลูกค้า ที่ปาจรีบอกว่าจะสรุปรายชื่อให้ในวันนี้ ตอนนี้รอรายชื่อลูกค้าจากน้องปาอยู่ค่ะเจ้านาย สปอตโฆษณาก็เลยยังไม่ได้ on air ลดารินจบรายงานของตัวเอง อ้อ แล้วปาว่าไง รายชื่อลูกค้าจะสรุปให้รินเขาได้เมื่อไหร่ เดี๋ยวเขาจะทำงานไม่ทันนะ ชาคอนหันมาถามคนที่นั่งข้างๆ ก็วันนี้ล่ะค่ะปาจะสรุปให้ แต่ยังขาดลูกค้าหลักอีกรายหนึ่งนะคะ เพราะปาต้องไปคุยกับเขาวันพรุ่งนี้ ปาจรีตอบเสียงหวานทีเดียว คือรินอยากให้เร่งหน่อยนะคะเจ้านาย ไม่อยาก on air สปอตช้าเกินไป เดี๋ยววันงานจะมีคนมาร่วมงานน้อย ลดารินบอกอย่างนั้น ทำให้ปาจรีชักสีหน้าไม่พอใจทันที เพราะคำพูดนี้ใครๆก็มองออก ว่าที่งานช้านั้นมาจากเจ้าหล่อนนั่นเอง แหมใจเย็นสิคะพี่ริน ถ้าเราได้สปอนเซอร์หลักรายนี้นะคะ เราจะทุ่นค่าใช้จ่ายไปได้เยอะเลยล่ะค่ะ อ้อ และลูกค้ารายนี้ พี่รินก็รู้จักดีด้วยนะคะ ปาจรีจงใจพูดกับลดารินโดยเฉพาะ เท่านี้ลดารินก็รู้แล้วว่าอีกฝ่ายหมายถึงบริษัทสื่อสาร ที่อนนท์ทำงานอยู่นั่นเอง เร่งหน่อยก็ดีนะปา ฝ่ายเวทีเขาจะได้เตรียมป้ายแบนเนอร์ให้ทัน อีกอย่างครีเอทีฟกับฝ่ายเทคนิคเขาจะได้ผลิตโฆษณาทันด้วย ชาคอนบอกหัวหน้าฝ่ายขาย เจ้าหล่อนจึงหันมายิ้มหวานออดอ้อนทันที ค่ะ ปาจะเร่งให้เร็วที่สุดเลยล่ะค่ะคุณชาคอน พอเจอคำหวานประมาณนี้เข้าไป ชาคอนที่ว่าแข็งๆก็อ่อนลงไปเหมือนกัน แล้วอาการแบบนี้ลดารินกับอุรวดีในฐานะคนที่ทำงานใกล้ชิดกับชาคอนที่สุด รู้ซึ้งถึงข้อนี้ดี ก็นี่แหละนะผู้ชาย เจอคำหวานๆของผู้หญิงสวยเป็นไม่ได้ ต้องอ่อนระทวยเป็นงูเจอเชือกกล้วยกันไปหมด ฮึม ลดารินแอบทอดถอนหายใจกับพฤติกรรมของเจ้านาย เมื่อเลิกประชุมในตอนเที่ยง อุรวดีพาลูกน้องไปกินอาหารพร้อมกัน ด้วยเมนูเด็ดส้มตำไก่ย่างที่ร้านเจ้าประจำใกล้ๆบริษัทนั่นเอง ลดารินและเพื่อนร่วมงานทุกคน อร่อยอร่อยกับอาหารสุดแซ่บมื้อนี้เป็นอย่างมาก โดยหารู้ไม่ว่าอาหารมื้อนี้ จะเป็นมื้อที่ทำให้ลดารินต้องพบเจอเรื่องราวต่างๆที่เธอคาดไม่ถึง และจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเธอไปจากที่เคยเป็นอย่างสิ้นเชิง เวลาเที่ยงคืน ลดารินได้รับโทรศัพท์จากนภิษ อีกฝ่ายมีเสียงแหบแห้งเหมือนคนใกล้หมดแรง นัด เป็นอะไรอะ ลดารินตกใจไม่น้อยที่ได้ยินเสียงลูกน้องแบบนั้น โอ้ยพี่ริน นัดไม่ไหวแล้วว่ะถ่ายท้องตลอดเลย อาเจียนด้วย ต้องไปหาหมอแล้ว สงสัยอาหารที่กินเมื่อกลางวันแน่เลย โอ้ย อีกฝ่ายตอบมาพร้อมกับร้องโอดโอย ได้ไงล่ะ พี่ไม่เห็นเป็นอะไรเลย แล้วนี่จะทำยังไง พรุ่งนี้นัดต้องไปกับททท.แล้วไม่ใช่หรอ ลดารินจำได้ว่าวันพรุ่งนี้นพีชจะต้องเดินทางไปภาคเหนือ เพื่อร่วมทริปสำรวจป่ากับททท.ลูกค้ารายใหญ่ของบริษัท นัดไปไม่ไหวแน่ พี่ริน โอ้ยหมดแรงจะตายอยู่แล้ว พี่รินไปแทนทีนะ ไม่เอา พี่ไม่เข้าป่าหรอก นัดก็รู้พี่ไม่ชอบให้คนอื่นไปสิ ลดารินโวยวาย ยังไงเธอไม่ยอมแบกเป้ไปเดินป่าแน่นอน ไม่มีใครว่างอะพี่ริน พี่ปัดต้องเร่งทำโฆษณา ไอ้เข้มมันก็ไปเยี่ยมพ่อมันที่ชลบุรี ก็ยกเลิกสิ พี่ไม่ไปหรอกนัด ลดารินยังไม่ยอมง่ายๆ ถึงจะได้ยินว่าทุกคนไม่มีใครว่างเลยก็ตาม ส่วนคนปลายสายก็ร้องโอดโอยมาอีก โอ้ย โอ้ย พี่ลิน นี่ททท.สปอนเซอร์ใหญ่นะพี่ นภิษงัดไม้ตายสุดท้ายขึ้นมากล่าว นั่นทำให้หัวหน้าอย่างลดารินต้องหยุดโวย ไปหน่อยนะพี่นะ นะ ไปแทนนัดหน่อย ร้องออดอ้อนด้วยน้ำเสียงอ่อนแรงเต็มที เฮ้ย อย่าเพิ่งเป็นอะไรนะ เออ ไปไป ไปก็ได้ ลดารินตัดสินใจในที่สุดว่าจะไปแทนนภิษ เพราะจะยกเลิกตอนนี้ก็คงไม่ทันแล้ว โอ้ย ขอบคุณนะพี่ ถ้าอย่างนั้นนัดไปหาหมอก่อนนะ นภิษพูดก่อนจะวางสายไป ลดารินหันมามองรอบๆตัว เธอจะเริ่มจากตรงไหนก่อนดี กระเป๋า ใช่ เธอต้องหากระเป๋าเป้ก่อน หญิงสาวไปเปิดตู้เสื้อผ้า เจอกับเป้ใบเก่าที่เคยใช้ออกค่ายอาสา เมื่อตอนเรียนมหาวิทยาลัย หลังจากนั้นก็คว้าเอากางเกงกับเสื้อยืดพับใส่ลงไป สบู่แปรงสีฟันยาสระผมและของจำเป็นอื่นๆ สรุปว่ากว่าจะเตรียมของใส่เป้เสร็จ เวลาก็ล่วงเลยมาเกือบตีสอง